สวัสดีครับในคลิปวันนี้นะครับมีที่มาจากที่ในคลิปก่อนครับเราลงคลิปที่ไปรัสเซียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ก็มีคำถามเข้ามาบอกว่าอยากรู้ว่าอาหารท้องถิ่นหรืออาหารประจำชาติของที่ต่างประเทศนั้นเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับในวันนี้มีทางเพื่อนๆนะรวบรวมแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะฮะและอาหารในคลิปแรกในวันนี้นะครับก็จะเป็นอาหารจากประเทศอิหร่านครับ ก็น่าสนใจนะครับเพราะในแถบตะวันออกกลางเนี่ยจริงๆผมเคยไปแค่ดูไบเท่านั้นเองนะที่มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในเครดิตใต้คลิปนะฮะก็สามารถไปรับชมกันต่อได้ครับไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับสไตล์ข้าวราดแกงนะฮะมีเนื้อเท่าที่ทราบมาเนี่ยชาวอิหร่านเขาชอบทานเนื้อแกะมากกว่าเนื้อวัวครับแล้วก็ข้าวอิหร่านเนี่ยเขาเรียกว่าปิโลฮะก่อนหุงต้องมีการแช่ข้าวกับน้ำเกลือก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปหุงกับน้ำแล้วก็เนยแขก แล้วก็จะมีการพรมด้วยตัวน้ำซัฟฟรันนะครับสำหรับหญ้าฝรั่นเนี่ยถ้าใครอยากทราบนะครับว่าเป็นยังไงจริงๆผมมี รายละเอียดไปด้วยเดี๋ยวผมเปิดหน้าตาของตัวหญ้าฝรั่นให้ดูนะครับหน้าตาของหญ้าฝรั่นก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นเกสรตัวเมียนะครับ ที่ได้จากดอกโครคัส วิธีเก็บต้องเก็บด้วยมือเท่านั้นนะครับเพราะว่าบอบบางมาก ตอนนี้ยังไม่สามารถปลูกในไทยได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องเทศราคาแพงที่สุดในโลกด้วยครับเท่าที่ทราบราคานะฮะจะอยู่ที่กิโลกรัมละตั้งแต่เกือบ 40,000 จนถึง 400,000 บาทเลยฮะขึ้นอยู่ตามคุณภาพนะฮะสำหรับประโยชน์ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับเพราะว่ามันช่วยลดคอเลสเตอรอลครับเวลาที่เราทานกับพวกข้าวหมกแพะหรือข้าวหมกไก่มันๆเนี่ยก็จะมาช่วยตรงนี้ได้ครับเอาล่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับเมื่อกี้ขัดจังหวะไปนิดนึง เนี่ย ตอนนี้ก็จะมี ข้าวกรอบครับลักษณะข้าวกรอบเหมือนข้าวก้นหม้อนะฮะที่หุงด้วยหญ้าฝรั่นเมื่อกี้ที่เราเพิ่งดูไปครับนี่ฮะอาหารสไตล์อาหรับก็จะมีพวกเครื่องเทศฮะ แล้วก็เน้นพวกข้าวนะครับในหลายๆเมนูของอิหร่านนะครับจะสังเกตได้ว่ามีข้าวเป็นส่วนประกอบค่อนข้างจะเยอะเลยฮะ เชื่อแน่ว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปครับ หาข้าวทานค่อนข้างจะยากฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูพวกขนมปังนะฮะ สบายใจได้เลยพอมาที่นี่นี่พวกข้าวพวกเนื้อนี่จัดเต็มครับ นี่ฮะสีสันสวยงามมากครับทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้มนะฮะ แล้วก็กันมาแล้วก็มากันแบบไซส์ใหญ่ๆเลยฮะแล้วก็ตามด้วยเมนูเคบับครับ ก็มีทั้งเนื้อแกะเนื้อวัวแล้วก็เนื้อไก่นะครับ นี่ครับมีตัว ข้าวกรอบมาอีกแล้วฮะทานข้าวกรอบแล้วก็มีเนื้อแกะนะฮะ พอจัดโต๊ะมาแล้วมาแบบอลังการเลยครับ นี่ครับระหว่างที่ดูคลิปนี้นะจริงๆผมมีภาพ insert นะฮะที่เคยไปทานที่ร้านอาหารอิหร่านมาให้ชมเหมือนกันครับ นี่เป็นตัวอย่างครับจะเสิร์ฟกันมาจานใหญ่ๆเลยราคาไม่แพงด้วยนะฮะเมนูนี้ประมาณ200กว่าบาทเท่านั้นเองครับที่ผมสั่งจะมีเคบับเนื้อนะฮะเป็นเนื้อแกะแล้วก็เนื้อวัวครับเอาล่ะให้ดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนครับมาดูเมนูถัดไปครับ นี่เป็นมะเขือเทศย่างนะครับ อันนี้ไม่ได้มีแต่มะเขือเทศนะจริงๆแล้วข้างในเนี่ยจะมีเนยด้วยฮะ พอพูดถึงมะเขือเทศครับก็นึกขึ้นมาได้ครับว่าในร้านอาหารอิหร่านเนี่ยก็จะมีการเสิร์ฟซุปมะเขือเทศให้เราได้ทานกันด้วยนะครับอย่างในร้านที่ผมไปเนี่ยเขาก็จะมาเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟให้ก่อนครับ ก็จะมีการโรยมะนาวนะครับบีบมะนาวไปนิดหนึ่ง สำหรับซุปมะเขือเทศนี้ทานก่อนอาหารเรียกน้ำย่อยได้ดีเลยครับ กลับมาดูตัวเมนูเคบับของเรากันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่ครับ ก็ตัดภาพมาระหว่างที่เขาเตรียมตัวมะเขือเทศนะครับเนี่ยมีการใส่ ซอยเนยลงไปแล้วครับ ก็มีการปรุงด้วยเครื่องเทศครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาแป้งนานมาทำการคลุกกับตัวมะเขือเทศนะครับ ก็มาห่อรวมกันครับ น่ากินมาก แล้วก็เอาไปชุบกับตัวมะเขือเทศที่เขาเตรียมไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกลับมาดูอีกรอบครับ เนื้อที่ได้นี่ก็เลยจะดูมีความชุ่มฉ่ำนะครับ ดูท่าทางเขาจะกลัวไม่เข้าเนื้อนะครับเลยมีการเอาไปชุบมะเขือเทศกันอีกรอบครับ หลังจากห่อมาแล้วครับ ก็มีโชว์กัดให้ดูนะครับ โอ้ น่าทานมากครับมีโรยเครื่องเทศเพิ่มด้วย เอาล่ะมาดูเมนูถัดไปครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูย่างเหมือนกันนะครับ เอาไปสับกันนิดหนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อบดนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นเนื้อติดกระดูกนะซี่โครง มาเสียบรวมกับเนื้อสับแล้วก็เอาไปย่างครับ นี่ครับย่างออกมาแล้วสีสันสวยงามครับ เอามาไว้บนแป้งนาน พูดถึงแป้งนานนะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันคือผมมีเพื่อนชาวอิหร่านอยู่คนหนึ่งครับ เขาชอบเรียกแป้งทุกชนิดนะครับว่าเป็นแป้งนานไม่ว่าจะเป็นแป้งเบอร์เกอร์แป้งอะไรก็ตามแป้งขนมปังนะครับเขาก็เรียกว่าแป้งนานไม่แน่ใจว่าปกติชาวอิหร่านเขาจะเรียกกันแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าใครทราบก็มา comment บอกกันได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อครับ เนี่ย โอ้โฮ เวลาทานครับก็ทานคู่กับแป้งนานแล้วก็บีบมะนาวลงไปด้วย ผมก็มีภาพมา insert เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเนกินี่เคบับ ตัวเนกินี่เนี่ยก็จะมี ส่วนผสมของตัวเนื้อแกะเนื้อวัวมาห่อกับตัวเนื้อไก่นะฮะ นี่เป็นเมนูที่ผมสั่งครับ รู้สึกเมนูนี้จะไม่แพงนะฮะประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเอง อันนี้ครับมีแป้งนานให้ชมด้วยแป้งนานตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเหมือนเวลาเราไปทานร้านอาหารอินเดียอื่นๆนะครับก็คือจะเป็นแป้งนานที่แบบชิ้นไม่ใหญ่มากยิ่งพอเขาบอกว่าแผ่นละ30 บาทก็เลยบอกเขาไป2แผ่นครับที่ไหนได้ครับพอมาเนี่ย ใหญ่มากครับ เรียกว่าทานคนเดียวไม่หมดนะครับนี่ครับคลิปต่อไปครับเป็นตัวพิซซานะครับ อันนี้อย่าบอกว่าเขาจะใส่ทั้งหมดเลยนะ เป็นแฮมนะครับ แล้วก็ใส่ชีส โอ้ ใส่เยอะเลยฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นไม่แน่ใจนะครับเรียกว่าอะไร แล้วก็ใส่เนื้อสับครับ ตามด้วยชีส อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่นะฮะ ใส่ผสมไปกับเนื้อครับ แล้วก็ตามด้วยแฮม แล้วก็ใส่ชีสลงไป ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นแฮมนะครับ ตามด้วยเนื้อไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยชีสนะครับปิดท้าย แล้วก็เอาไปอบครับ อันนี้เป็นส่วนของการเตรียมแป้งนะครับ แป้งก็คล้ายๆกับพิซซ่าปกติครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เมื่อกี้อบลงไปนะครับ พอเอามาเทแล้วดูอลังการนะฮะ โอ้ แล้วก็ตามด้วยชีสแผ่นนะฮะ โรยเห็ดลงไปด้วย แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำอะไรเนี่ย แล้วก็ตามด้วยชีสนะครับนี่ตอนแรกนี่เขาใส่ชีสกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนที่ทำไส้ครับ มีโปะหน้าลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาไปอบครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงฮะ นี่ครับ ออกมาแล้วฮะ ชิ้นไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าไส้นี้อัดแน่นมากฮะ นี่ก็หั่นเป็นแบบ 8 ชิ้นนะครับ สังเกตมีดที่เขาใช้หั่นนะครับ พิซซ่าดูกรอบมากครับ แล้วก็เอาใส่กล่องพร้อมเสิร์ฟนะฮะ โห เนี่ยพอดู โห ชีสเยิ้มน่ากินมากครับ มีโชว์กินให้ดูด้วย อันนี้เป็นคลิปของคุณฟาฮัดนะครับ จริงๆก็เป็นคนดังของอิหร่านเหมือนกัน ถ้าใครสนใจนี่ก็สามารถไปติดตามชมที่ในช่องของเขาต่อได้นะครับ นี่ครับ สังเกตในมือเขาครับ ก็จะมีพริก ทานพิซซ่าคู่กับพริกนะฮะ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะครับ ยังมีเมนูต่อไปนะครับ ยังไม่จบ อ๋อ เป็นเนื้อ วันนี้น่าจะเป็นเบอร์เกอร์ครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเมนูประจำชาติ หรือว่าเป็นร้านที่เขาทำเมนูพิเศษหรือเปล่านะครับ เอาไว้เรียกลูกค้าแบบทำไซส์ใหญ่ๆฮะ เอาทั้งหมดนะครับมาย่าง ก็มีตัวเนื้อเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็มีตัวเนื้อติดกระดูก มีไส้กรอกด้วยนะฮะ แล้วก็มีตามด้วยแฮมครับ เนื้อแต่ละอย่างที่เขาเลือกมานะครับ ถ้าพูดถึงตะวันออกกลางนี่ต้องยกให้เขาจริงๆครับ พวกเมนูย่างนะฮะ เตรียมขนมปังแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่ย่างเสร็จแล้วเอามีไก่ทอดด้วยนะฮะ อันนี้เป็นมันฝรั่ง นะครับเอาเนื้อใส่แล้วก็ตามด้วยไส้กรอกนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อไส้กรอกนะครับ ไปอันนี้เป็นเมนูเบอร์เกอร์ปกตินะฮะมีแค่โรยมะเขือเทศเท่านั้นเอง โอ้ปิดท้ายด้วยตัวนี้ไม่นึกว่าเขาจะเอามาใส่กับเบอร์เกอร์นะฮะ คือ อันนี้อลังการสุด เบอร์เกอร์ไส้กรอกครับเอาไป grill อีกครั้งหนึ่งครับ อลังการสุดน่าจะตัวนี้นะฮะ มีเนื้อติดกระดูกมาให้ด้วย ปิดท้ายครับมาโชว์นะฮะ อันนี้ก็เป็นน่าจะทำเป็นกิมมิกนะฮะ คือถอดกระดูกออกมาเสียบครับที่ตัวเบอร์เกอร์ฮะแทนมีดฮะ ร้านอื่นเนี่ยเขาใช้มีดกันอันนี้ใช้กระดูกเลยครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ เอาละทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างเมนูอาหารที่อิหร่านที่น่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ comment มาบอกกันได้นะครับว่าอยากจะให้ทำเมนูของประเทศอื่นกันบ้างหรือมีคลิปเมนูอาหารประเทศอื่นที่น่าสนใจมาให้ชมกันก็สามารถส่งให้พวกเราชมกันได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ